ว่าไบร์ทก็ไม่เคยได้ ลองใช้แบรนด์นี้สักเท่าไหร่นะ เอาจริงๆก็คือไม่เคยเลยแหละ เพิ่งจะมาเคยลองใช้ก็คือ ตัวนี้เลยแหละ แต่มันดู natural มากดูธรรมชาติมากทุกคน ด้วยความซองที่แบบซองก็เป็นสีแดง แล้วมันมีสารสกัดโดดเด่นมากก็คือ ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน แล้ววันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับไบร์ทอีกแล้วนะคะ ที่แบบว่าหน้าสดไม่ไหวแล้วก็ว่าได้นะจ๊ะ คือวันนี้บอกเลยว่าไบร์ทได้หยิบสกินแคร์เนี่ยในเซเว่นนะคะ แบรนด์หนึ่งเนี่ยมารีวิวให้ทุกคนดูเนาะ และที่สำคัญเนี่ยสกินแคร์ในเซเว่นออกมาเยอะมาก เอาจริงๆ อืมแต่ถ้าอยากดูแล้วเนี่ยทำยังไงก่อน เออ กดไลค์ subscribe กระดิ่ง กระดิ่ง subscribe ไลค์อ่ะ ถ้ากดครบแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าจ้า และตัวที่ไบร์ทหยิบมารีวิวกันในวันนี้นะคะ เป็นเจ้าตัวนี้เลยจ้า ทาดา นี่น้องทับทิมของเรานะคะ เป็นแบรนด์ De Leaf นะคะ Pomegranate Ageless Glow นะคะ Moisturizing Gel นั่นเองนะคะ หรือว่าเป็นแบรนด์ De Leaf นั่นเองนะจ๊ะ นี่ หน้าตาน้องเขาจะเป็นอย่างนี้เลยนะ อืม คือราคามันถูกดี สามสิบเก้า บาททุกคน แล้วปริมาณที่เขาให้มาอยู่ที่ หก กรัมอ่ะ แล้วคือไบร์ทอ่ะได้เปิดลองใช้ไปแล้วเนี่ยทุกคน คือถ้าฝามาตอนแรกเนี่ยมันจะยังไม่เปิดถูกไหมอืม ก็คือตอนนั้นอ่ะไบร์ทอ่ะถ่ายคลิปตัวเนี้ยไปแล้วแหละ แต่คือไฟล์หายจ้า ก็เลยต้องเริ่มถ่ายใหม่วันนี้เลยนะจ๊ะ คือได้ลองใช้แล้วแหละ คือจะบอกว่ากลิ่นอ่ะหอมอ่อนๆมากนะคะ ที่สำคัญเนี่ย ส่วนผสมและธรรมชาติเนี่ยเยอะมากนะ ถ้าอยากฟังเราเนี่ย ไปเริ่มกันเลยดีกว่าปะปะเรานะคะจะมาดูผลิตภัณฑ์เนื้อข้างในกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ตัวนี้นะคะเขาเป็นเจลบำรุงผิวหน้านั่นเองนะจ๊ะ ที่สำคัญเนี่ยตัวนี้นะคะ มีสารสกัดนะคะจากทับทิมนะคะ แล้วก็เมล็ดข้าวโอ๊ตนะ และที่สำคัญเนี่ยก็มีเมล็ดองุ่นอีกด้วยนะจ๊ะ สามอย่างจุกๆแม่ นี่ เนื้อครีมเขาจะเป็นอย่างนี้นะ ใสๆเลยทุกคน วนไปที่มือนะ กลิ่น กลิ่นก็คือหอมมันวันนั้นที่แบบว่าได้ ถ่ายไปแล้วแล้วก็หายไปแล้วนะจ๊ะ จะขอวนครีมไปก่อนนะ เนื้อมีความบางเบามากมากๆเลยนะทุกคน อืม แต่ว่าไบร์ทก็ไม่เคยได้ ลองใช้แบรนด์นี้สักเท่าไหร่นะ เอาจริงๆก็คือไม่เคยเลยแหละ เพิ่งจะมาเคยลองใช้ก็คือ ตัวนี้เลยแหละ แต่มันดู natural มากดูธรรมชาติมากทุกคน ด้วยความซองที่แบบซองก็เป็นสีแดง แล้วมันมีสารสกัดโดดเด่นมากก็คือทับทิม มันก็เลยอยากหยิบมา รีวิวให้ทุกคนดูที่สำคัญอะสกินแคร์ซองละสามสิบเก้าบาท ถูกนะ อืม กลิ่นเขาจะมีความหอมอ่อนๆ ไหนใครเคยได้ลองใช้แล้วคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อย อยากรู้มากเลยว่า ตัวนี้มีคนได้ลองใช้กันบ้างแล้วหรือยังนะจ๊ะ เนื้อครีมเขาเนี่ยซึมไวมากเลยทุกคนไม่เหนียวเนอะหนะด้วยนะที่สำคัญเนี่ยแห้งไวนะ อืม อยากรู้คำเคลมกันหรือยังเอ่ย เออ นี่ทาไปเลยนะจ๊ะ นอนดึกก็ต้องทาจ้ะบำรุงวนไป โทรมแค่ไหนเราก็ต้องสู้ ทาแล้วนะคะ นี่ เสร็จสรรพที่เรียบร้อยนะจ๊ะ อืม ประมาณนี้เลยนะคะ งั้นนะคะ เดี๋ยวไบร์ทเนี่ยจะรอให้เนื้อครีมเขาซึมกันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันดีกว่าจ้าได้ลงครีมเสร็จสรรพที่เรียบร้อยแล้วเนาะ จะบอกว่าเนื้อเขาเนี่ยมีความซึมซาบผิวเข้าเร็วมากนะคะ และที่สำคัญเนี่ยเขาเคลมมาหลักๆเลยนะ บอกว่าสามารถคืนตัวได้ภายใน สอง นาทีนะคะ สุดปังนะ สามสิบเก้า บาทแม่ มา เดี๋ยวเรานะคะมาอ่านคุณสมบัติเขากันหน่อยดีกว่านะคะ ว่าเขาเนี่ยช่วยในเรื่องอะไรกันบ้างนะจ๊ะ ตัวนี้นะคะเขาบอกว่าผิวดูอ่อนเยาว์นะคะ ลดเลือนริ้วรอยแห่งวัยนะคะ รู้สึกเต่งตึงกระชับนะคะ ตั้งแต่แรกนะคะที่ได้ใช้นะคะ ที่สำคัญเนี่ยด้วยคุณสมบัตินะคะ ของเนื้อเจลเนี่ยที่สามารถคืนตัวได้ภายใน สอง นาทีอืมอย่างที่เกริ่นไปก็คือมันเก๋นะ และที่สำคัญเนี่ยผสมผสานนะคะ คุณค่าสารสกัดจากเมล็ดทับทิมนะคะ แล้วก็เมล็ดองุ่นนะคะ ที่สำคัญเนี่ยมีเมล็ดข้าวโอ๊ตด้วยอย่างที่ได้เกริ่นไปเมื่อต้นคลิปนะจ๊ะก็คือคุณสมบัติครบเครื่องจริงๆนะที่สำคัญเนี่ยตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องช่วยฟื้นฟูนะคะบำรุงนะคะ เติมความชุ่มชื้นนะคะ ให้กับผิวนะคะทำให้ผิวเราเนี่ยกลับมาเปล่งปลั่งนะคะ แล้วก็สุขภาพดีได้อีกครั้งหนึ่งนะคะทำให้ผิวเราดูเนี่ยมีความแบบธรรมชาติมากขึ้นเอออ่อนโยนอะไรอย่างงี้เนาะและที่สำคัญเนี่ยเขาเคลมมาหลักๆเลยนะคะว่าผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไม่มีสารนะคะ ให้เกิดการระคายเคืองอย่างแน่นอน ทั้งเช่นแบบว่า no alcohol no paraben นะคะ แล้วก็ no สีนะจ๊ะแบบว่าคือเหมือนแบบไม่ได้ใส่สารปรุงแต่งสารสีอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คือครบจบนะคะ ตอบโจทย์สำหรับคนผิวแพ้ง่ายนั่นเองจ้า แล้ววันนี้นะคะทุกคนไบร์ทก็ได้มารีวิวกับผลิตภัณฑ์เจ้าตัวนี้ให้ทุกคนดูแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปวิดีโอนี้กันเนาะตัวนี้นะคะเขามีวางขายแล้วนะคะที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขานะคะเพียงแค่ซองละ สามสิบเก้า บาทเท่านั้นนะจ๊ะก็จะได้งานผิวปังนะคะคืนภายใน สอง นาทีสุดปังไม่ไหวอย่างที่เขาเคลมมาเลยนะจ๊ะและไบร์ทก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะทุกคนถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้เนี่ยช่วยฝากกดไลค์ Subscribe กระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะและที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมไปกดติดตามนะคะ Facebook Fanpage ไว้นะคะ Brightbnp นะคะ search หาตามชื่อ YouTube นะคะใน Facebook ได้เลยนะคะและใครดูผ่าน Facebook เนี่ยอย่าลืมช่วยกดแชร์ให้ด้วยนะ และเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย ใครได้ลองใช้แล้วบอกด้วยนะ